โอเคก็สวัสดีครับอยู่กับช่อง FGC TV Pilot Airbus A320 นะครับ วันนี้ผมมารีวิวบ้านใน map BROOKHAVEN นะครับ วันนี้ผมพามารีวิวบ้านแล้วก็เล่นอะไรนิดๆหน่อยๆเสียงอะไร ใครมันระเบิดละโอเค นี่ก็คือบ้านผมนะครับ <coughs> จะมีเหมือนเป็นประตูนะครับ ใช่มันคือประตูนั่นแหละ แล้วก็จะมีตู้จดหมายนะครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้จะเจอกับโต๊ะนะครับ ซึ่งใครอยากมาชมบ้านผมก็เข้ามาได้ที่BROOKHAVEN นะครับ นี่ครับ เจอผมครับ เจอบ้านผม นี่ไง นี่ครับ นี่ครับ ชื่อครับ เป็นอย่างนี้เลย 21 โอเค เข้ามาในบ้านก็จะมีหลังคาอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เฉยๆก็ได้ นี่ครับ เป็นที่มีทีวีนะครับ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ไฟ นี่ครับผมเลือกประตูบ้านไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ก็เป็นฝักบัวครับ นี่ครับอาบน้ำพอ นี่เขาก็จะเป็นที่นอนนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไหนวะ เดี๋ยวมีชั้น2นะครับ นี่ก็จะเป็นที่นอนเหมือนกัน อันนี้จะเป็นเซฟนะครับ นี่ จะเป็นเซฟนะครับ อันนี้ผมล็อกประตูบ้านไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ แล้วด้านล่างนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกมีทีวีนะครับ นี่คือทีวี นี่คือโซฟานะครับ นี่เปิดทีวีดูเลย นี่ครับ นี่ ใครที่อยากเข้ามาชมบ้านผม ผมจะเล่นอยู่นะครับ สามารถเข้ามาได้ที่BROOKHAVEN ในเกม Roblox เลยนะครับ นี่ อันนี้เหมือนจะเป็นสวิตช์ไฟนะ เอ้ยไม่ใช่ เปิดไฟนะครับ ไอ้ผมล็อกประตูบ้านไว้ ผมจะปลดล็อกไว้นะครับ นี่เลย นี่ก็จะเป็นพุ่มไม้แล้วก็นี่บันไดนะครับ เป็นบันไดขึ้นไปก็จะเป็นดาดฟ้าหรือเปล่า อันนี้ผมเพิ่งเอามาใหม่ๆเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าเลย นี่ก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างบ้านทรงน่าจะโมเดิร์นแหละนะ นี่ครับ มีประตูหลังบ้าน นี่อ๋อ ถ้าใครเข้ามาขโมยเงินในบ้านผมรับรองว่าต้องเจอนี่แน่นอน นี่ไง นี่ไง ถ้าไม่ใช้ปืนก็ผมจะเอาคุณเข้าคุกทันที โอเคเรามาเล่นกันดีกว่า สักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ นี่ก็จะเป็นกิ่งครับ จะล็อกประตูบ้านไว้ นี่แน่ ก็จะมีกล้องวงจร ถ้าผมเจอว่าใครมา เข้ามาในบ้านผมโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก็ นี่นะครับ ใครที่ไม่ได้รับอนุญาตก็ อย่างนี้แหละ <coughs> นี่นะครับก็เป็นบ้านเล็กๆหลังหนึ่งที่เหมือนทรงโมเดิร์นนั่นแหละ จริงๆก็โมเดิร์นนั่นแหละ ก็ ไม่ได้หรูหราอะไร มากก็แค่เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับ มดแบบเล่นไปนิดนึงนะครับ ผมจะพาดูรอบๆบ้าน หน่อยนะครับ อันนี้คือบ้านอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อนนะครับ ใช่ป่าวะ เดี๋ยวเขาไปดูหน่อย ใช่ บ้านเพื่อนก็จะมีสระว่ายน้ำ ไม่มันเหมือนป้าข้างบ้านยังไงก็ไม่รู้ นี่เหรอ เป็น ล็อกบ้านไหมไม่สงสัยไม่อยู่บ้านนะ ผมมาดูเฉยๆนะไม่ได้ขโมย <laughs> โอเค ผมแค่มาดูบ้านเพื่อนเฉยๆว่ามีรถบ้านเว้ย รถอะไรน่าจะรถขายของแหละ นะ โอเคเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อนอีกแล้ว ใช่ป่าวะ ใช่ มีทีวีด้วย นะครับนะ มีทีวีตรงนี้ก็ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย